โอ้ตอนนี้หลงทางครับผมตอนนี้หลงทางแย่แล้ว หลงทางหลงทาง ขวาตรงอุ้ยอุ้ยได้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  อุ้ยเราขึ้นบันไดไปเลยไหมเราขึ้นบันไดไปเลยไหมโหลดโหลดโหลดแล้วโหลดแล้วอ๋อ มาลงรถแล้วผม ยังไงอะเฮ้ย ยังไงนี่ เฮ้ยทำยังไงเนี่ย อ๋อมีข้างล่างด้วย อันนี้ลงอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ลง เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย บ้าเอ้ยลองตั้งนานโอ้ผมบอกเลยว่าผมเนี่ย skill การขับรถเนี่ย ห่วยมากครับผม skill การขับรถของผมเนี่ยห่วยห่วย ตามทางอะเนาะแรกปึ๊บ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 โอเคโอเคโอเคคอปเตอร์เราอยู่ โอ้ โอ้โอ้โอ้นะว่าแล้วว่าแล้วตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนั้นไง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  ไงไกลละไกลละไกลแล้วเว้ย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 เฮ้ย ในที่สุด ในที่สุดแล้วก็หลบหนีออกมาได้แล้วผมก็เคลียร์เกมนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมไอ้ เคลียร์เกมนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ยะ ไอ้ยะ